ต้องบอกว่าผมนี่เรียนเชิญมาเลยนะ เพราะว่าถ้าพี่หนุ่มไม่มาเนี่ยผมพับบรรทมแล้วนะครับ
หลับ
โอ้โห
เอาแล้วครับลูกนี้น้องแบงค์ตบ
คนหวัน คนหวันสป
ว่า
อ่านไม่ออก
ครับ
มาจากใต้กันหรือยัง
เอาละครับตบหลุมขวามือแดงขวามือสุดหลุมบนขวานะครับ ฟาดสองชิ่งขึ้นมานะฟันสองชิ่งมาปั้ง เอาละครับ ตั้งสามทหารเสือมานี่จะจะไปนี่ มีโอกาส มีโอกาสทำทำได้หลายลูกเลยนะตรงนี้ เข้าเบรก
ใช่ไหมพี่หนุ่ม
ยาวๆได้เลยนะครับ
มีรายการแข่งขันนี้ใช่ไหมที่ The Bank ไม่ได้เล่นกับคอนหวัน
ใช่ใช่
ใช่ไหม
คนหวังไม่ได้มาไม่เล่นกับใครเลย
ใช่ไหม
ไม่เล่นกับใครเลยนะเล่นกับใครไม่ได้เล่นกับใครเลย
อืม เพราะทุกทีนี่สปปเนี่ยต้องส่งคอนหวันเข้าประกวดนะ
ใช่ใช่คอนหวันสสปปลาวนี่เป็นประเทศเพื่อนบ้านที่น่ารักประเทศหนึ่งเลยนะ
อืม
มีนักกีฬาเยอะก็ ไปทุกที่ตีทุกค่ายเหมือนกัน คือการการแข่งโดยนำทีมโดยคุณวุฒิหนองคายเนี่ยครับผมผู้จัดการ
นำทีมโดย อืม
แต่ตะกี้ครั้งนี้ตะกี้อาลี่ก็มานะอาลี่อาลี่อาลี่ก็เป็นมือมือสี่ของของลาว
ลุงนะ อืม
ก็เจ้าของโต๊ะอยู่ที่หนองคายเหมือนกันนะฮะ
อืม
อาลี่ชื่ออาลี่ไม่ใช่ลี่พูดผิดทิตตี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 อาลี่ไม่ได้มาอาลี่นี่เป็นพี่พี่ชายช้างเรา
อืมจิตติ
อ๋อผมแอดป๊อปต้องเล่นกันเต้าเต้าเนี่ยครับผมนะ ราคาเต้าเต้านะฮะ
สองเต้านะ
ครับต้องเล่นสองเต้าเต้าเต้าเตะไงฮะแบงค์
โอ
โอ้โหลูกนี้
้
แดงให้ชมพูเล่นได้นะสกูถอยหลังมากินชมพูนะครับ
นี่แบงค์เขามีโอกาส
หกแดงหมดตัวแล้วเนี่ย
สามแผ่นแล้วนะครับพี่หนุ่ม แล้วเขาหลุดชมพู
เฮ้ยใช่หกแดงหมดตัวนี้ได้ได้ได้จากใครเนี่ย
เอ่อจาก เสียอ้วนลอยฟ้าครับแล้วก็เสียแดนอะไรทีอาจีครับ
คุณอ้วนลอยฟ้าแล้วก็คุณแต่เสียแต่และขิงอันฉีดสามพันบาท มีสิทธิ์แจกกันเนี่ยลูกนี้มันจะมากเลยครับ
เขามีโอกาสสามแผ่นแล้วนะ แต่ก็ยังหลุดชมพู
โจทย์นี่น่าจะแดงข้างดำเนี่ยครับต้องเล่นหลุมบนซ้ายอย่างเดียวนะ หลุมบนขวาไม่น่าจะมีหลุม ต้องเล่นหลุมบนซ้ายนะ เนี่ยครับ
ลูกนี้ไปตั้งที่อะไรก่อนนะ
น้ำเงินครับผมแน่นอนครับ
หน้ากว้างไว้ก่อนนะ
ปิ๊งมาครับผมยิ่งแรงยิ่งใช่นะครับ
อืม
เอาละครับ โอกาสตอนนี้หกแดงหมดโต๊ะนี่บอกได้เลยประมาณเจ็ดสิบถึงแปดสิบนะครับโอ๊ยมีหลุมครับผม แดง หลุมบนขวามีหลุมด้วยเอาละครับโอกาสหมดโต๊ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับอย่างนี้ ชมพูแล้วครับอย่างนี้
เนี่ยมันตรงนะ
เหมือนตรงก็ยังพอได้อยู่ครับผม
ต้องเล่นเหลืองใกล้หน่อยครับอย่างนี้
เหมือนเดิมครับโจทย์อยู่ที่เหลืองนะ เหลืองลงทุกอย่างง่ายหมดนะ แต่เหลืองลงนี้ต้องกินเขียวต้องอีตัวดีด้วยนะ
แบงค์ แบงค์ไม่ค่อยถูกกับเหลืองเท่าไหร่ครับ
ใช่ใช่
โอ้ดูครับ
เนี่ยครับ
โอ้โห ผมบอกว่า <laughs> พูดไม่ทันขาดคำเลยนะพี่หนุ่มนะ
ครับ อ้าวจ่อเลยครับอย่างนี้
โอ้โห
ตั้งให้แมนแมนก็ตบหมดโต๊ะอีกอย่างนี้
เนี่ยดูเหลืองนะ โอ้นอนฟุบไปกับโต๊ะเลยครับแบงค์ ได้ไปสิบสามครับ มีใครเปิดโต๊ะครับใครเปิดโต๊ะสี่ครับ อ่ะแมนนครปฐม ลดเปอร์เซ็นต์มาครับ
ปั้งฟันสองชิ่งนะน้องแมน ปิ๊งปิ๊งมาแล้วครับเอ่ยเอ่ยวิ่งเอ่ยเอ่ย
เหลืองสะอื้นนะ อืมมันแปลว่าอะไรครับพี่หนุ่ม
อะไรครับ
คำว่าเหลืองสะอื้น
อ๋อผมต้องต้องเข้าไปถามเอ็มเอกชาติเหลืองสะอื้นในทุนอะไร
มันคืออะไรเขาผมเขาพูดกัน
ใช่ใช่เสื้อไอของทีมของเอ็มเขา
อืมอ๋อเหลืองสะอื้น
เหลืองสะอื้นอะไรวะในทุน เหลืองสะอื้นในทุนอะไรเนี่ยนะจำผมจำไม่ได้ละ แต่ถ้าอยากรู้ผม ผมต้องค้นดูผมผมมีภาพอยู่
อืมเนี่ยครับได้ไป
หกวะครับ เหลืองเขียวช็อก
หกนะครับ เกมนี้แมนนครปฐมได้ไปหกนะแต่แบงค์ได้ไปสิบสามนะครับ แบงค์จะเป็นร้อย
สองพัน
สามสิบเอ็ด ร้อยสามสิบเอ็ดแมนจะเป็นร้อยสิบเอ็ดนะถูกต้องนะครับจบเกมที่สิบสองเดอะแบงค์บวกสองห้าห้าห้าครับ
สองอะไรนะครับ
สองห้าห้าห้าครับ